ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ หลังจากที่พวกเราเนาะทีมงานเดินดงเดินป่าย่างออกจากป่ามาได้แล้วก็พากันนั่งพักแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ตอนนี้พวกเราก็ออกเดินทางต่อค่ะ แต่ว่าบ่ได้ย่างอยู่ในป่าล่ะค่ะตอนนี้ ตอนนี้เห็นวิวสวยงามค่ะย่างกินลมชมวิวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ซึ่งบรรยากาศก็สวยงามอีหลีค่ะ แฮ่งย่างก็แฮ่งม่วนค่ะบ่เมื่อยค่ะพี่น้องม่วนค่ะ เป้าหมายของพวกเราก็คือย่างไปให้ฮอดอีกเมืองหนึ่งเพื่อที่จะไปกินกาแฟ แล้วก็หยุดพักค่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็สิย่างต่อค่ะพี่น้อง สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง อั่น มรดกโลกค่ะ ซึ่งเป็นสะพานข้ามซอกเขา เป็นทางรถไฟค่ะพี่น้องที่มีชื่อเสียง
งามหลายค่ะพี่น้อง โอ้
Hallo.
งามงามงาม Sehr schön. Danke.
Das ist so Rinde oder sowas.
ค่ะพี่น้องทีมงานเราก็ย่างขึ้นเขาลงเขาจนล้าลอยล่ะค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังหาหม้องกินกาแฟแล้วสินั่งพักค่ะ แล้วก็ย่างไปย่างมาหาไปหามาบ่มีบ่รู้บ่อนสิไปสิมาล่ะค่ะพี่น้องก็มาพ้อร้านกาแฟอยู่สถานีรถไฟอีกเมืองหนึ่งค่ะ พวกเราก็เลยหยุดพักนั่งกินกาแฟเติมพลังก่อนที่จะออกเดินทางต่อค่ะ หลังจากกินกาแฟนั่งพักเซาเมื่อยเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ย่างมาอีกประมาณสามสิบนาทีค่ะ ย่างเข้าป่าเข้ามาก็มาพบมาพ้อสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจ สิ่งที่พวกเรารอคอยในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ สวยงามตระการตาอีหลีค่ะพี่น้อง ต้องมาเห็นด้วยตาค่ะ ตารางก็สิมีเสียงน้ำไหลซ่าซ่าอยู่เบิดมื้อเบิดคืนค่ะ เราอยู่ข้างบนนี่อยู่เทิงภูเขาสูงสูง เราเหลียวลงไปเราก็สิเห็นวิวสวยสวยค่ะ ในที่สุดสิ่งที่พวกเราตามหาในมื้อนี้ก็ได้พบได้พ้อได้เห็นกับหูกับตาอีหลีค่ะพี่น้อง อันนี้คือ Landwasser Viadukt ซึ่งเป็นสะพานอ่าอายุร้อยกว่าปีแล้วค่ะพี่น้อง ที่มีชื่อเสียงในการอ่านั่งรถไฟเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็เป็นมรดกโลกนำค่ะพี่น้อง